Borshevsky and his daughter Elena. The Russian president is flying to Hamburg to negotiate a peace treaty with NATO delegates.
ภารกิจของ ฟางอะ หมด ไปแล้ว 3 ภารกิจนะคะทุกคน
Truth
อันนี้เกี่ยวกับผู้นำประเทศ
is just a matter of perspective.
However, many Russians still blame America for the massacre at Zakhaev Airport.
The duty of every soldier is to protect the innocent, and sometimes that means preserving the lie of good and evil.
อัน แรกอะทำลายเสาส่งสัญญาณอันที่ 2เรือ ดำน้ำ อันที่ 3 ปกป้องผู้บาดเจ็บ
That war isn't just natural selection played out on a grand scale.
และนี่น่าจะเป็นภารกิจที่ 4 ของฟาง
But for now, it looks like the world may finally know peace.
อันเนี้ยมันเป็นเหมือน
The only truth I've found is that the world we live in is a giant tinderbox.
เครื่องบินเจ็ต เลยทุกคน ที่แบบว่า
All it takes is someone to light the match.
มันต้องเกี่ยวกับเครื่องบินเจ็ตลำนี้แน่ๆเลยอะ
Team 1 remain with the president until touchdown.
อันนี้เหมือนเราอยู่ในเครื่องบินเจ็ตนะคะทุกคนแบบว่า private ส่วน ตัว
Vasily's waiting for you, Father.
He's expecting an answer from me.
เราต้องตาม คนนี้ไปนะคะทุกคน
I don't like him.
No one does.
มันขึ้นว่า follow
That's why he's good at his job.
What will you tell him?
อารักขาแน่เลยอะ
The truth.
อารักขาผู้นำ ประเทศเหรอ
He won't want to hear it.
หรือว่ายังไงมันเนี่ ย
He has no choice.
น่าจะเป็นแบบ
I'm the president.
ทีมอารักขาผู้นำประเทศ เพราะว่ามันต้องมี แบบว่า
I'll see you at dinner.
เกี่ยวกับเครื่องบินแน่เลยอะ
Mr. President. Vasily. Hello, Mr.
มันเหมือนเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศยังไงก็ไม่รู้โอเค
President. Visitors?
อันบอกว่าให้เราเดินเข้าไปเหรอ
Gentlemen, we have only two choices. Peace or war. Life or death. For the sake of our children, we must seek peace with the West.
Mr. President, now is not the time to appease our enemies.
We destroy our enemies when we make friends with them. If we cannot end our differences,
เหมือนคุย กันเรื่องงานแล้ว
at least...
That's gunfire!
Hijackers are taking the plane! The cockpit's been breached!
เราต้องอารักขาผู้นำ
President, get down! Team 3, status report!
เหมือน เกิดการก่อการร้าย บนเครื่องบินลำนี้ เราต้องอารักขาผู้นำ ไม่ให้ผู้นำตาย
Everyone down! Protect the President! Code red! I repeat!
เอ้ยประตูระเบิดแล้ว นั่นไง ยิงเลย
We're taking the President to the safe room!
ไป ขอปืนกลแล้วนะ ไป โอ้ยบนเครื่องบินนี่ก็กระแทกไปกระโดนมา เราต้องหาจังหวะยิงให้ได้ เออ ยิงคนร้ายจังหวะแบบนี้แหละ เออ ไป ซัดกันวิบวับเลย โอ้ย เครื่องบินทำไมมันไม่เสถียรอย่างนี้วะเนี่ย
They have the daughter hostage in the cargo bay!
ไป
Team 3, backup is on the way! All teams, there are additional hijackers
ซัด ซัด แป๊บนึงใส่กระสุนแป๊บ เออ ได้ ได้ เครื่องบินก็ เวิร์กเกิน เออ ไป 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 อยู่ตรงเก้าอี้ใช่ไหม นั่นแหละซัด ใส่กระสุน ตรงเก้าอี้ ซัด เออ มา เพื่อผู้นำ เราต้องปกป้อง
Mr. President, stay behind cover and keep your head down.
ไปจ้า ซัด เออ ใส่กระสุนไหม ซัด ซัด โอ้ย ใส่กระสุน ไป ซัด เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค โอเค เออ ไป สองคนแล้ว ยังไม่ตายใช่ไหม ยิง ยิง อันเนี้ยดีติดกล้องด้วย นั่นแหละ ยิง ยิง ได้แล้ว เฮ้ย ซัด จับตัวประกันผู้หญิงไว้ เราต้องไปช่วยตัวประกัน เออ ซัด เครื่องบินก็จะตก เออ
All clear. Daughter secure.
อ่ะ ไป เครื่องบินจะตกแล้วอ่ะ
Kharkov, Fedorov, move up!
หมอบก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน ไปเราต้องดูเคลียร์อ่ะ อันนี้คนของเรา นั่นไง มันอยู่ข้างหน้า ซัดไป อ้ายเครื่องบินมันก็กระดอนนะ โว้ว ประตูเปิด เครื่องบินผมจะตกแล้วอ่ะ โอ้หางเครื่องบินขึ้นไปแล้วอ่ะ ตายแน่เลยอะ ต้องมาวันนี้กูตายแล้ว ไหม อ๋อยังแค่เครื่องบินตกวิบวิบ วิบวิบแค่เครื่องบินตก ยังโอเค แล้วท่านผู้นำรอดไหมเนี่ย
Come on, Agent Kharkov!
ไปเร็ว
To find the president!
ท่านผู้นำน่าจะรอดนะเพราะอยู่คนละห้องคนละส่วนกับเราอะเราต้องหาทางออกจากเครื่องบินลำนี้เพราะว่าตัวเครื่องบินอะจะระเบิดแล้วแน่เลยอะ ปะ เกิดการก่อการร้ายในเครื่องบินนะคะทุกคน ปะ โอ้ตาก็มองแบบไม่ค่อยเห็นตึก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  ชีวิตจะหาไม่อยู่แล้วเนี่ย นั่นไงท่านผู้นำ
Secure the daughter and move her to safety! Kharkov, with me! We got to find the president!
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน follow ปะตาม ตามสีน้ำเงินก็พวกเดียวกัน
The flare, right side!
อยากจะเปลี่ยนมาใช้ปืนนี้จริงๆเลย ไปเราต้อง follow ตามคนนี้ไปก่อนเฮ้ยระเบิดเหรอ
Evac choppers are here! Let's move, Kharkov!
เราดูก่อน นั้นฝั่งเรา ฝั่งเรา ฝั่งเราทุกคน
This is Team 4. We're taking heavy fire and multiple enemy vehicles are inbound.
Kharkov, we have to move!
ปะ เราต้องตามเขาไปก่อน
Secure. We need backup immediately. Team 2 get
อ๋อฝั่งนู้นมันมาแล้ว มันมาเป็นรถเลยยิงยิง ใส่กระสุน มันจะก่อการร้าย เราต้องอารักขาผู้นำ มันมาเป็นคันรถเลย ฮะ ฉันไม่ยอมหรอก พวกแกต้องตาย ไป ไป นั่นแหละ นั่นแหละ ใส่กระสุนบรรจุ โอเคซัดซัด เราต้องหาทางหลบและทางยิง ให้ดี ช่องแคบช่องน้อยเราต้องไปให้ได้ โอเคซัดซัด โอเคมันอยู่หลังรถ นะ อ้าวมันปุ๊บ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 มามันปุ๊บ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 มา โอเค นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไป ไปไป โอเคใส่กระสุน บรรจุ เลนนี้เลนนี้เลนนี้ไปไปไป มันเหมือนมันรัวปืนกลมาจากทางไหนทางหนึ่งอะ เดี๋ยวนะขอฟังมองก่อน ฟังได้ยินเสียงปืนกลนะ มันอยู่บนรถนั่นเองเราซัดคนบนรถไปเลย มันยิงระเบิดมาอีกแล้ว เฮ้ซัดเป็นกระสุน บรรจุ เตรียมลุย ไปไปเอากระสุนหมด หายแล้ว ปืน ขอหน่อยแล้วกัน เค200กว่านัดก็ดีวะ ดีกว่าไม่มีสักนัดอ่ะ ยิงยิงยิง ก็มาดิครับไม่กลัว
All agents, our situation is critical. The president's safety has been compromised.
เดี๋ยว ไปไป
Code black! Code black!
ใส่กระสุนก่อน โอเค อัพเนอร์ โอเค ไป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 ซัด ใส่ พร้อมสับอ่ะ บอกเลยพร้อมสับอ่ะ ก็มาเด้ กลัวที่ไหน โถ่เอ้ย มันมีเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์พวกเราหรือพวกมันวะ ขอดูก่อน พวกเราวะพวกเรา เฮลิคอปเตอร์พวกเราเอง เนี่ย ไปต้องอารักขาให้ขึ้นเครื่องให้ได้ เปิดประตูไป อ้าว พวกเราวะเนี่ย ไม่น่าใช่แล้วแหละ เฮ้ย มันไม่ใช่พวก เราอะ
You know who I am.
Yes.
Then you know what I want.
You're insane.
มันเหมือนมีความขัดแย้งกันนะเนี่ย
Russia will take all of Europe,
เราต้องรักษา
even if it must stand upon a pile of ashes.
ความคุ้มกันให้ดีที่สุด
I want the launch codes, Mr.
เขาจะจับตัวประกันไป
President.
Never get them.
แล้วอะ
Every man has his weakness. Find the girl.
โอ้ตัวประกันไปแล้วอะ
Secured. Repeat.